ห้าสองศูนย์ ดี f10 คันนี้ครับ อาการเป็นแบบนี้ครับ โอ้ ดูครับ ไหลกลับหัวฉีดครับ ขึ้นมาอย่างเร็วพอ เอฟ สิบ นะครับ เป็นบอส รุ่นนี้ก็น้ำมันอยู่ สามสิบ สามสิบสี่ สามสิบสอง อะไรอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองถอดเทียบไปใหม่ดูครับนี่ครับ เรามาดูไหลกลับครับ การฉีดก็ค่อนข้างดุเดือด ไหลกลับร่วงแล้วครับ ร่วงแบบนี้ครับ ควันมันต้องดำจริง ๆ แล้วนะฮะ เอาเดี๋ยวมาดูปลายใหม่เป็นไง สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK กันเช่นเคยครับ ตอนนี้อยู่ในรถ เอฟ สิบ นะครับ BMW เดี๋ยวถามพี่เจ้าของรถดีกว่าเป็นอะไรมานะครับ สวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
มาจากแถวไหนครับ
มาจากราชบุรีครับ
อ๋อมาจากราชบุรีเลย
ครับ
รถมีอาการเป็นไงมาบ้างครับ
เอ่อรถวิ่งไม่มีแรง
ไม่มีแรง
ครับ
เห็นว่าไปทำมาหลายอย่างแล้วด้วยนะ
ครับ
ครับ
ไม่มีแรง
ครับ แล้วตอนนี้เป็นไงพี่ หลังจากเราล้างหัวฉีด
ลื่นขึ้นครับ
ครับ
ลื่นขึ้น รู้สึกว่ารถมีกำลัง
แหมตอนมาควันดำใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้
ตอนนี้ก็น้อยลง
น้อยลงเนาะ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับ คันนี้นะครับที่เข้ามาตอนแรกควันดำปิดปี รถก็ยังพอมีกำลังอยู่นะฮะ มีการ remap ปิดเซ็นเซอร์ต่างๆ ไปแล้วหลายตัวนะครับ ก็ออกมา test หัวฉีดอย่างที่เห็นนะครับ ไหลกลับร่วงแป๊ดเลย แล้วก็มี ในส่วนของ ซี ซี ปลายตันทั้งหมดสี่หัว ก็เลยสงสัยว่า ทำไมมันดำแค่นี้นะครับ ที่เห็นดำในรูป ในคลิปนะครับทำไมมันดำแค่นี้จริงๆนะต้องดำมากกว่านี้ อ๋อ ปลายหัวฉีดมันจ่ายน้อย นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เราเช็คล้างปักตั้งไปนะครับ คันนี้ยังไม่ซ่อม ยังไม่เปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ เช็คล้างปักตั้งเกลี่ยน้ำมัน ให้มันกลับเข้าที่ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็อย่างที่ พี่เขาบอกครับว่ามัน มันก็ smooth ขึ้นนะครับ ก็พี่เพื่อนๆที่อยาก maintenance นะครับ เช็คระยะหัวฉีด เช็คล้างหัวฉีดนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามา ร้านอยู่พุทธมณฑลสายสองซอยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งแยกแปดนะครับ เอ่ออยู่ในซอยนะครับ แผนที่ก็ตามนี้เลย ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พอมีอะไรฝากเพื่อนๆไหมพี่
ก็ ลองมาเช็คดูนะครับ มีผลมีผลมากนะครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ราคานี้ปลอดภัยมาก เท่าไหร่พี่ พี่ผมเสนอไว้เท่าไหร่
หกพัน
โอ้โหสบายเลยพี่หกพันห้าหกพันห้า
ครับ หกพันห้า
เอ๋จะต่อต่อในคลิปเลยนะต่อออกสื่อ ขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณด้วยครับ สวัสดีครับ